วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับ เกจิชื่อดังจังหวัดชัยนาทนะครับ เกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรและวัตถุมงคลยอดนิยมนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะพี่นะ มาเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับ วันนี้ผมมีนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโรปี 61 นะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดดอนประดู่ครับ เหรียญนี้นะครับนิยมนะพี่นะเป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์เลยนะครับบล็อกหน้านะครับจะมีความคล้ายเหมือนกับบล็อกหน้าปี 56 นะเหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญปี 61 วัดดอนประดู่ปลุกเสก2วาระพิธีนะครับณวัดโคสุตารามนะครับและวัดดอนประดู่นะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกวยยันซ้อนนะครับ หนุมานเชิญธงซ้อนยันไตสรณคมครับใน1เหรียญมีทั้งหมด2ยันครับรุ่นนี้นะพี่นะพุทธคุณครอบคลุมเลยครับแคล้วคลาดเมตตามหานิยมนะป้องกันภัยดีนะก็แล้วนะครับ รุ่นนี้จะมีนะครับต่อคำว่าดีๆนะย่อมาจากนะครับดอนประดู่นะครับเหรียญรุ่นอุปถัมภ์ปี 61 นะพี่นะยันซ้อนเนื้ออัปปาก้าหลังหนุมานหลังยันนะองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้นะครับองค์ละ500 บาทเท่านั้นนะครับแต่ก่อนนี้เล่นหากันเป็นพันเลยนะพี่นะเหรียญดอนประดู่นะครับยันซ้อนสุดยอดประสบการณ์นะครับรายการต่อมานะครับผมมีเหรียญนะครับวัดดอนกระพีนะครับเนื้อตะกั่วครับเนื้อตะกั่ววัดดอนกระพีนะครับเนื้อตะกั่วครับเป็นที่ทราบกันดีนะในสายวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยท่านนะว่าดูดซับพลังงานได้ดีครับและเนื้อตะกั่วนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ถือว่ามีประสบการณ์มากมายเลยครับรุ่นนี้นะพี่นะเหรียญตะกั่วนะครับ ออกวัดดอนกระพีนะครับรุ่นเมตตาบารมีปี 62 นะครับ รุ่นนี้นะครับปี 62 นะวัดดอนกระพีปลุกเสก2วาระพิธีณวัดดอนกระพีและวัดโคสิตารามนะครับผมแบ่งให้นะครับเหรียญนี้นะพี่นะแบ่งให้เหรียญละ350 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อตะกั่วดูดซับพลังงานนะพุทธคุณทางด้านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยมดีนักแลนะครับ350 บาทนะพี่นะรายการต่อมาพระอุปคุตหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับสายเมตตานะครับสายความสำเร็จนะพี่นะสายนะครับทางด้านเจรจางานค้าขายดีนะพระอุปคุตชนะจนนะรุ่นนี้ของหลวงพ่อวันปี 2562 นะครับพระอุปคุตเนื้อทองเหลืองนะครับ ใต้ฐานจะมีลันเล่กำกับชัดเจนนะครับ ทุกองค์แบบนี้เลยนะครับมีตอกโค้ดเพชรนะพี่นะหลวงพ่อวันวัดคลองคูนอธิษฐานจิตปลุกเสกครับ เป็นพระอุปคุตนะเทพเจ้าผู้มีลาภมากนะผมแบ่งปันให้นะครับองค์ละ200 บาทเท่านั้นนะครับมีกล่องเดิมครบนะพี่นะพระอุปคุตชนะจนหลวงพ่อวันวัดคลองคูนเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดพิจิตรครับ รายการต่อมานะครับเหรียญเม็ดยาหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนครับเม็ดยานะครับหลวงพ่อหวันรุ่นเจ้าสัวปี59นะครับรุ่นนี้นะครับเม็ดยาครับนับว่าเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์มากมายครับทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะพี่นะก็เป็นแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุนะครับมีเม็ดยาเม็ดเดียวครับพุทธคุณนะครับทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะรุ่นนี้ครับเม็ดยานะครับมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับด้านข้างเหรียญทุกเหรียญนะแบบนี้เลยนะครับเม็ดยาเจ้าสัวหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนครับเหรียญนี้นะผมแบ่งให้เหรียญละ150 บาทนะครับเหรียญละ150 บาทเท่านั้นนะครับเม็ดยาเนื้อทองแดงนะครับมียอดมาแบ่งปันไม่มากนะครับรายการต่อมาสมเด็จใบสมอ9พิมพ์กลางนะครับสมเด็จใบสมอ9วัดหนองตาแก้วปี57หลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกหลวงพ่อเพิ่มนะครับวัดป้อมแก้วหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนหลวงพ่อพลาวัดโคกดอกไม้หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอหลวงพ่อเพี้ยนร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะรุ่นนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พิธีดีพิธีใหญ่นะครับรุ่นนี้จะมีมวลสารนะครับมีมวลสารทรายเสกนะครับที่อยู่ในพระพุทธรูปนะมวลสารใบสมอผงตะเคียนทองต่างๆนะครับบทรวมกันครับด้านหลังจะเป็นหลังแบบเหมือนหลวงพ่อกวยท่านแบบนี้เลยนะครับและองค์นี้นะพี่นะมีกล้องด้วยครับ แบบมีกล้องนี้ถือว่าพบเจอได้น้อยเลยครับกล้องนี้เขาจะมาทำในช่วงปี62นะพี่นะ ก็แบบมีกล่องถือว่าหายากเลยนะครับผมแบ่งให้นะครับองค์ละ200 บาทเท่านั้นนะพี่นะ องค์ละ200 บาทเท่านั้นนะครับสมเด็จพิมพ์กลางนะครับใบสมอปี57ออกวัดหนองตาแก้วนะครับมีลงอยู่ในหนังสือรวบรวมวัตถุมงคลย้อนยุคของหลวงพ่อกวยที่ออกในนอกวัดด้วยนะครับรายการต่อมานะครับพระศิวรีพิมพ์นิยมหลวงพ่อกวยท่านนะครับรุ่นนี้จะเป็นของหลวงพ่อวิชัยรุ่นเจริญยศเจริญทรัพย์ปี62นะเนื้อสำริดแดงทับทิมสยามครับ สร้าง488องค์นะครับ สวยเลยพี่นะรันเลขกำกับชัดเจนนะครับศิวรีรุ่นนี้นะพี่นะเป็นพิมพ์นิยมนะจะมีความคล้ายศิวรีย้อนยุคเหมือนกันนะพี่นะศิวรีของหลวงพ่อกวยครับพี่แบบนี้เลยพี่นะ สวยเลยนะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับผมแบ่งให้นะองค์ละ350 บาทนะครับ องค์ละ350 บาทเท่านั้นนะครับพระศิวรีพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์ไม่มีย่ามนะหลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นปลุกเสกในปี 2562 ครับออกวัดหัวเด่นนะพี่นะรายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แขกนะครับเหรียญหลวงปู่แขกนะครับเกจิชื่อดังนะครับแห่งจังหวัดพิษณุโลกครับวัดนะครับสุนทรประดิษฐ์นะพี่นะหลวงปู่แขกนะครับสายเหนียวนะพี่นะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอภิมหามงคลชินบัญชรนะครับรุ่นนี้นะพี่นะเหรียญนิยมนะเหรียญหลักของหลวงพ่อท่านเลยก็ว่าได้นะครับเหรียญสวยนะครับเหรียญหลวงปู่แขกนะครับปี 2555 พระดีปีลึกนะเป็นพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์เกี่ยวกับทางด้านนะครับเมตตามหานิยมนะพี่นะ เป็นพิมพ์หลวงพ่อครับนั่งจับบาทเปิดบาทแบบนี้นะครับมีกินมีใช้นะครับไม่อดไม่อยากนะ สวยเลยนะครับรุ่นนี้ครับ ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้นะครับ องค์ละ 250 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญหลวงปู่แขกเนื้อทองแดงครับ เหรียญหลวงปู่แขกเนื้อทองแดงนะพี่นะ รายการต่อมานะครับเหรียญสายเหนียวจังหวัดอุทัยธานีกันบ้างครับเหรียญหลวงปู่เล่งมหาปราบนะครับปี 2557 นะพี่นะเหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับสร้างน้อยมากนะสร้าง 9,999 องค์นะครับทุกองค์มีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ เหรียญมหาปราบหลวงปู่เร่งวัดดงแขวนนะครับศิษย์หลวงปู่เคลือบนะครับ ศิษย์นะครับหลวงปู่เคลือบนะพี่นะสายเหนียวจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมแบ่งให้เหรียญละ250 บาทนะพี่นะ250 บาทจัดส่งฟรีครับ ต่อมานะครับเป็นผ้ายันกันบ้างครับผ้ายันรูปถ่ายหลวงปู่เล่งวัดดงแขวนเป็นผ้ายันนะครับผ้ายันพระเจ้าเข้านิโรธแบบนี้เลยนะครับพระเจ้าเข้านิโรธนะผ้ายันหลวงปู่เล่งนะครับ อีกองค์อีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็นของหนุมานมหาปราบหลวงปู่เล่งแบบนี้เลยนะครับหนุมานมหาปราบนะ รุ่นนี้ทันหลวงปู่เล่งเสกแล้วก็มีรูปภาพของหลวงปู่เล่งท่านด้วยครับรูปใบนี้เล่นหากันนะครับ150บวกลบนะผมแบ่งให้ครับพร้อมผ้ายันนะเดิมๆจากวัดครับซีนเดิมๆจากวัดมาพร้อมใบอาราธนาครับผมแบ่งปันให้นะครับ ผมแบ่งปันให้นะพี่นะผืนละ250 บาทเท่านั้นนะครับก็จะมีเป็นใบอาราธนาและก็ประวัติของนะครับพระหนุมานรุ่นนี้เป็นสายปากคลองมะขามเฒ่าแบบนี้นะพี่นะเป็นยันตำรับตำราหลวงปู่ศุขนะสวยเลยนะพี่นะรายการต่อมานะครับรายการต่อมาเป็นวัตถุมงคลนะของหลวงพ่ออยู่วัดดักขนนครับสมเด็จกุ2455นะครับหลวงพ่ออยู่วัดดักขนนเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดชัยนาทหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอธิษฐานจิตปลุกเสกนะพี่นะองค์นี้จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับที่ด้านข้างครับเป็นตำหนินะพี่นะ ตำหนินิดหน่อยครับเดี๋ยวองค์นี้ผมมาเฉลี่ยแบ่งให้ละกันนะครับองค์นี้นะครับเป็นนะครับมีตำหนินิดหน่อยนะรุ่นนี้ทันหลวงปู่ศุขเสกเป็นพระนะครับสมเด็จ หลวงพ่ออยู่วัดดักขนนนะครับเนื้อผงใบลานนะครับเป็นพระลงกรุนะพี่นะ พระลงกรุ2455นะครับวัตถุมงคลที่ทันหลวงปู่ศุขเสกนะครับราคายังจับต้องได้นะองค์นี้มีตำหนินิดหน่อยผมขอ450 บาทนะครับแล้วก็องค์ที่สวยเลยนะพี่นะจะมีทั้งหมด2องค์นะครับ มีทั้งหมด2องค์ผมขอองค์ละ500 บาทนะครับพระสมเด็จเนื้อผงใบลานหลวงพ่ออยู่วัดดักขนนนะครับสายเหนียวสายเมตตาคงกระพันนะสายเลือดปากของมะขามเฒ่าหลวงปู่ศุขวัดปากของมะขามเฒ่าหลวงพ่ออยู่วัดดักขนนร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะพี่นะ สวยเลยนะครับรุ่นนี้นะพี่นะรายการต่อมานะครับ รายการต่อมาเหรียญหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะครับเหรียญหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักปี61นะครับปี60ปี61นะพี่นะรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญยกฐานะนะครับเหรียญยกฐานะนะครับของหลวงพ่อกำจัดท่านนะครับเหรียญสวยเนื้อทองแดงทันหลวงพ่อกำจัดท่านปลุกเสกนะเหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญครึ่งองค์นะครับหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะเหรียญนี้ผมแบ่งให้ครับเหรียญละ200บาทนะพี่นะเหรียญละ200บาทเท่านั้นครับหาได้ยากแล้วนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสัก นะครับเหรียญหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดชัยนาทนะเหรียญนี้ผิวรุ้งเลยนะพี่นะ เหรียญนี้ผิวรุ้งกิ๊บเลยนะครับ ด้านหลังเป็นหลังยกฐานะแบบนี้นะมีตอกโค้ดกจรันเลขกำกับชัดเจนนะครับรายการต่อมานะครับ รูปหล่อนะครับก้นช่อนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปี56นะพี่นะเป็นเนื้อทองพระประธานนะครับรุ่นนี้เป็นหลอมในงานวันพิธีพุทธภิเษกพระประธานนะครับปี56วัดคลองคูณนะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะผมมีองค์เดียวครับองค์ละ300บาทนะพี่นะ องค์ละ300บาทเท่านั้นนะครับรูปหล่อหลวงพ่อวันวัดคลองคูณครับหล่อโบราณนะหลวงพ่อท่านเป็นผู้หลอมด้วยตัวเองเลยนะครับรายการต่อมาครับสิงห์นะครับ เป็นสิงห์นะพี่นะ รุ่นสร้างบารมีปี58หลวงพ่อวันวัดคลองคูณครับ สายพิจิตรนะจะเป็นที่ทราบกันดีนะครับทางด้านสิงห์มหาอำนาจนะทางด้านเครื่องรางของขลังนะครับสิงห์มหาอำนาจนะสิงห์สามขวัญนะครับสิงห์สามขวัญหลวงพ่อวันวัดคลองคูณแบบนี้เลยนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ ผมแบ่งให้นะครับเอาไปตัวละนะครับ350บาทนะพี่นะมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ มีรันเลขกำกับชัดเจนนะพี่นะเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับสิงห์สามขวัญนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูณครับรายการต่อมานะครับเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเท่านะครับหลวงปู่สุขลือชานะครับเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดชัยนาทนะเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญเนื้อโลหะผสมชนวนครับปี67รุ่นล่าสุดนะครับที่ออกตรงโดยวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ สวยเลยพี่นะ ด้านหลังเป็นหลังกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะเหรียญนี้นะครับ เหรียญสวยนะครับสร้างทั้งหมด 50,000 เหรียญนะถ้าเป็นเนื้อโลหะผสมชนวนนะครับเหรียญนี้ผมแบ่งให้เหรียญละ450บาทนะพี่นะเหรียญแกะบล็อกโบราณห่วงเชื่อมปี67นะรุ่นล่าสุดนะครับของหลวงปู่ท่านเลยนะครับต่อมานะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะ เนื้อทองแดงผมแบ่งให้350บาทนะพี่นะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับทองแดง350บาทนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่สุขนะครับเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดชัยนาทนะครับ รายการต่อมานะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรุ่นมหาปราบนะครับรุ่นนี้นะครับปี57นะหลวงพ่อรวยปลุกเสกเดี่ยวครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกปลุกเสกเดี่ยวนะพี่นะ รุ่นนี้ครับราชาเลิกนะครับปี57นะครับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับเหรียญข้าวหลามตัดนะเนื้อทองทิพย์นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะหลวงพ่อรวยวัดตะโกปลุกเสกเดียวนะครับนะสวยเลยพี่นะ ด้านหลังเป็นหลังหนุมานมหาปราบ นะครับ หลังหนุมานมหาปราบนะองค์นี้ผมแบ่งให้300บาทนะพี่นะ องค์นี้ผมแบ่งให้300บาทเท่านั้นนะครับรายการต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับปี 2560นะรุ่นเจริญพรครับ รุ่นเจริญพรนะครับผิวสวยเลยพี่นะ ผิวสวยเลยครับเหรียญเจริญพรหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับเหรียญนี้นะครับผมแบ่งปันให้นะครับเหรียญละ199บาทนะพี่นะ เหรียญละ199บาทเท่านั้นครับเนื้อทองพระประธานนะครับราคาเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับเหรียญทองพระประธานรุ่นเจริญพรปี60หลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับทันหลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับรายการต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อจรัญนะครับเหรียญหลวงพ่อจรัญนะเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเนื้อรมดำนะครับเนื้อรมดำนะครับด้านหลังจะเป็นหลังนะครับช้างเอราวัณนะครับผมแบ่งให้ครับเหรียญละ250บาทนะเหลือเหรียญสุดท้ายครับเหรียญนี้ผิวสวยด้วยครับ ผิวดูพี่นะผิวขยื่นเลยนะครับ เหลือเหรียญสุดท้ายนะ250บาทเท่านั้นนะครับหลวงพ่อจรัญนะพี่นะ รายการต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับ เหรียญนะครับเต่าชนะจนครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนเลข345เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับเนื้อมันปู หน้ากากทองทิพย์นะครับเลขสวยครับ เลขสวยนะพี่นะเลข345ครับ เลข345นะเหรียญนี้ผมแบ่งให้300บาทนะครับ แบ่งให้เหรียญละ300บาทเท่านั้นครับเหรียญเต่าหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับปี62ทันหลวงพ่อท่านเสกนะพี่นะ รายการต่อมาเป็นวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามท่านได้มอบมวลสารนะครับและท่านนะครับได้เป็นผู้ร่วมปลุกเสกนะเป็นพระนาคปกวัดโพงามปี21ครับพิมพ์นี้หาได้ยากมากครับพิมพ์ลึกนะพี่นะเขาจะมีพิมพ์ลึกและพิมพ์ตื้นนะองค์นี้พิมพ์ลึกเลยครับ เป็นพระนาคปกวัดโพงามปี21นะครับพิมพ์ลึกนะพี่นะ พิมพ์ลึกก็จะมีความปั๊มลึกนะพิมพ์ปกโพปกนาคปกแบบนี้ครับจะลึกปั๊มลึกเลยพี่นะสวยเลยครับผงเขาจะเป็นผงออกเป็นผงน้ำมันนะครับ ปี21นะครับพระดีปีลึกทันหลวงพ่อกวยเสกนะครับราคาจับต้องได้ครับองค์นี้ผมแบ่งให้องค์ละ600บาทเท่านั้นนะพี่นะพิมพ์ลึกหายากมากครับนานๆครั้งผมจะได้เข้ามานะพี่นะ รายการต่อมาเหรียญนะครับหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้นะเหรียญ39ครับเหรียญปี39นะพี่นะรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ปี39นะแต่ก่อนเล่นหากัน600 ถึง 700เลยนะครับเหรียญนี้นะผมแบ่งปันให้นะครับ เหรียญละ200 บาทนะพี่นะเป็นรุ่นนะครับที่ลึกในงานนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับวัดโคกดอกไม้ครับหลวงพ่อพาท่านนะครับเป็นเกจิชื่อดังครับศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโรครับรุ่นนี้ทันหลวงพ่อพระท่านปลุกเสกนะพี่นะ รายการต่อมาหุ่นพยนต์นะครับ หุ่นพยนต์กกตายพายได้รุ้งนะครับสร้าง462ตนทั่วประเทศไทยนะของหลวงพ่อวิชัยนะครับ หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัฒน์หัวเด่นนะหลวงพ่อท่านเมตตาประสิทธิ์ให้อีกหนึ่งครั้งครับองค์นี้ผมเปิดให้นะครับ 1,500 บาทนะพี่นะ ตนละ 1,500 บาทนะครับ รายการต่อมาครับรูปถ่ายหลังตะกรุดหลวงพ่อกวยชุตินทโรปี67ย้อนยุคปี12ปี15ปี21นะครับออกปี67นะพี่นะรุ่นศิษย์มีหลักนะผมเปิดให้บานละ350 บาทนะครับบานละ350 บาทเท่านั้นนะครับรูปหลังตะกรุดปี67นะครับ แล้วก็เหรียญนะครับเนื้อทองฝาบาทปี67ก็มีครับเหรียญเม็ดกระดุมนะครับด้านหลังเป็นหลังยันเถาะแบบนี้เลยนะครับผมเปิดให้เม็ดละ100 บาทนะพี่นะจัดส่งให้ฟรีนะครับทุกรายการการันตีแท้ให้นะครับ รายการต่อมาก็จะเป็นสติกเกอร์แปะหน้ารถแล้วก็แปะนะครับรถมอไซค์นะ แบบนี้จะเป็นแปะมอไซค์นะครับ แบบนี้จะเป็นแปะรถยนต์นะ ผมแบ่งปันให้ครับแผ่นละ100 บาทนะพี่นะแผ่นละ100 บาทจัดส่งให้ฟรีครับ รายการต่อมานะครับ รายการต่อมาเป็นสมเด็จใบสมอ9พิมพ์เล็กนะครับปี57หลวงพ่อรวยเพิ่มพูนปลุกเสกนะครับ พิมพ์เล็กนะเปิดให้องค์ละ200 บาทนะครับ สมเด็จใบสมอ9พิมพ์เล็กนะพี่นะ รายการต่อมานะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ตภาพนะหลวงปู่ตีวัดดอนมิตรนะครับหลวงปู่ตีปวโลครับศิษย์หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับรุ่นนี้จะมีความคล้ายปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันนะพี่นะเป็นพิมพ์ตภาพนะเป็นพิมพ์ตภาพครับ ผมแบ่งให้ครับองค์ละ200 บาทนะพี่นะ องค์ละ200 บาทครับเขาจะมีปิดตาคุกลักดำคุกลักทองนะองค์นี้เป็นคุกลักทองนะครับ อีกองค์หนึ่งเป็นคุกรักดำนะหลวงปู่ตีปวโรวัดดอนเนรมิตนะครับ สายเลือดวัดสะพานสูงนะพี่นะ ท่านเป็นผู้สำเร็จวิชานะครับโสรสมงคลนะ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินนะครับรายการต่อมาเหรียญเสมานะครับ หลังสิงห์นะเสมาหลังสิงห์หลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นกฐินเป็นกฐินปี2564นะหลวงพ่อท่านปลุกเสก1ไตรมาสนะครับ เหรียญเสมารุ่นนี้นะนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับเสมาหลังสิงห์เนื้อทองแดงนะเหรียญนี้ผมแบ่งปันให้นะครับเหรียญละ500 บาทนะพี่นะ เหรียญนี้จะไม่มีกล่องนะพี่นะ เหรียญนี้จะไม่มีกล่องครับเลี่ยมกรอบอย่างหนาเลยนะครับเอาไป500 บาทนะเสมาหลังสิงห์ นะครับต่อมารูปถ่ายปี67หลวงพ่อกวยครับผมจะมีฉากครึ่งองค์หลังแผ่นยันไตรสรณคมแบบนี้เลยนะครับรูปบานนี้ใช้แทนรูปปี63ได้นะพี่นะว่าปี63นะพี่นะจะเป็นรูปยอดนิยมนะรุ่นนี้เขาก็จะมีความคล้ายปี63เหมือนกันนะครับผมแบ่งให้บานละ200บาทนะพี่นะ ต่อมานะครับเป็นหลังตะวันนะครับ บานละ200บาทเหมือนกันครับบานนี้จะมีด้านหลังแผ่นยันยับหน่อยครับเป็นเกิดมาจากงานเลี่ยมเดิมวัดแบบนี้นะครับผมแบ่งให้150บาทนะถ้าเป็นบานตำหนิแบบนี้ครับแต่ถ้าด้านหลังแผ่นยันสวยแบ่งให้200บาทนะครับ รายการต่อมายันคู่ครับ ยันคู่บานละ200บาทนะพี่นะทุกรายการจัดส่งฟรีให้ทุกรายการห้างหุ้นส่วนจำกัด New Dek Hor พระเครื่องการันตีแท้ให้นะครับรายการต่อมานะครับรูปปี65นะฉากนั่งพับเพียบแบบนี้ครับบานละ250บาทนะพี่นะบานละ250บาทนะครับนั่งพับเพียบยอดนิยมนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับเป็นเต่านะของหลวงปู่แสงวัดโพชัยนะครับ108ปีนะเต่ารุ่นรวยรวยรวยครับ ใต้ฐานจะมีอุดเป็นผงชานมากหลวงปู่แสงท่านด้วยนะครับเต่าเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวครับเขียวเหนี่ยวทรัพย์หนุนทรัพย์โชคลาภดีนะครับ หนุนทรัพย์โชคลาภนะครับ การงานดีนะพี่นะ ด้านหลังด้านตรงนี้จะมีอุดนะพี่นะมีอุดเป็น ผงชานมากผงมวลสารเก่าของหลวงปู่แสงวัดโพชัยนะผมเปิดให้ตัวละ200บาทนะพี่นะ ตัวละ200บาทเท่านั้นนะครับมีกล่องเดิมครบด้วยครับสวยเลยนะพี่นะ รายการต่อมานะครับ หุ่นพยนต์ตัวพอพานนะครับหลวงพ่อวิชัยไหว้ครูปี67นะพี่นะ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับแจกในงานวันพิธีพุทธาภิเษกนะ เนื้อทองเหลืองครับสวยพี่นะ ตัวพอพานนะผมแบ่งบางๆให้แล้วกันนะครับ แบ่งให้นะครับองค์ละ550บาทนะครับเนื้อทองเหลืองนะพี่นะแล้วก็เนื้องอก็มีนะครับเนื้องอสร้าง99องค์นะหมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เนื้องอแบบนี้นะครับ เนื้องอแบบนี้นะพี่นะหุ่นพยนต์นะครับตัวพอนะครับรุ่นนี้ครับผมแบ่งให้ 2,500 บาทนะเนื้องอครับ รายการต่อมานะครับ รายการต่อมาจะเป็นพระผงรุ่นแรงครูปี60นะครับรุ่นนี้ปลุกเสก2วาระพิธีนะครับณวัดพระบรมธาตุวรวิหารและวัดโคสิตารามในปี60รุ่นแรงครูนะพี่นะเป็นพระผงหลวงพ่อโตในวิหารด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงแก้วพระศิวรีณชาลีตินะครับ ฝั่งพลอยเสกครับรุ่นนี้ก็จะมีเป็นพลอยเสกโรยแร่ทับทิมสยามทรายเสกแบบนี้นะพี่นะ สวยเลยนะครับ รันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะครับ องค์นี้เลข546นะผมแบ่งให้องค์ละ200บาทนะครับแบ่งให้องค์ละ200บาทนะพี่นะ หลวงพ่อโตในวิหารพระพุทธที่หลวงพ่อกวยท่านนับถือนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นตะกรุดอวนหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอ นะครับตะกรุดอวนหลวงพ่อเกาะนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นตะกรุดที่ถือว่านะครับขนาดนะพกพานะครับพกพาสะดวกนะพี่นะตะปุกลุกดีนะพี่นะ สวยเลยพี่นะตะกรุดนะครับเป็นเนื้อตะกั่วอวนแบบนี้นะครับ มีต่อโค้ดชัดเจนนะมีต่อโค้ดหลวงพ่อเกาะชัดเจนครับ ผมแบ่งปันให้นะครับดอกละ500บาทนะพี่นะ ดอกละ500บาทเท่านั้นนะครับดอกนี้นะครับสวยนะพี่นะหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอพระดีปีลึกหายากครับ มีใบอาราธนาเดิมๆมาให้ด้วยนะพี่นะ รายการต่อมาครับรูปถ่ายวัดรัตนชัยนะครับปี 2563 นะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังตะวันสุดยอดพิธีพุทธาภิเษกนะพี่นะรุ่นนี้ปลุกเสกเสาห้า นะครับพิธีจตุรพิธพรชัยครับ ผมเปิดให้นะครับบานละ250บาทนะพี่นะรูปถ่ายวัดจีนสุดยอดประสบการณ์ด้านหลังเป็นหลังตาปั๊มวัดแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยปี66ครับผมจะมีฉากครึ่งองค์ ยันคู่นะครับหลังตะวันนะครับทำน้ำมนต์หลังข้างฝานะครับนั่งกระดานเสกแหวนครบ7แอคนะครับของปี 2566 เลยครับถ้าแยกนะครึ่งองค์ยันคู่บานละ300นะฉากที่เหลือนะครับบานละ200บานละ200นะพี่นะถ้ารับครบชุดนี้ผมแบ่งให้ 1,400 ครับ รับครบแอคนะครับพาราเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับ 1,400 บาทนะด้านหลังเป็นหลังแผ่นยันหนุมานเชิญธงแบบนี้เลยนะครับปี66ออกตรงโดยวัดนะครับรุ่น ศิษย์กตัญญูนะครับรายการต่อมาเหรียญชินบัญชรหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับเหรียญชินบัญชรปี57นะรุ่นนี้ครับเหรียญหลักเลยนะพี่นะเหรียญชินบัญชรหลวงพ่อวันวัดคลองคูนเนื้อกรรมการนะครับ เนื้อกรรมการครับเป็นเนื้อชนวนสอดไส้นะครับสอดไส้หน้ากากนะครับลมดำแบบนี้นะพี่นะ เป็นเนื้อสอดไส้ครับเนื้อกรรมการครับพี่เนื้อกรรมการจะไม่มีกล่องนะครับแบบนี้เลยนะพี่นะรันเลข167นะครับรันเลข167นะปี 2557นะครับเหรียญชินบัญชรเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยนะครับผมแบ่งให้นะครับเหรียญละ500บาทนะพี่นะ แบ่งให้เหรียญละ500บาทครับชินบัญชรหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับรุ่นนี้นะครับลองจากเหรียญรุ่นแรกปี56แค่ปีเดียวนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเลยครับเหรียญละ500บาทนะจัดส่งให้ฟรีนะครับรายการต่อมาครับเหรียญปี 2555 นะครับเหรียญสารพัดดีของหลวงพ่อท่านนะต่อโค้ด77 2ฝั่งแบบนี้หาได้ยากเลยนะครับสารพัดดีหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับ เหรียญสารพัดดีนะพี่นะ รันเลขกำกับชัดเจนนะเหรียญนี้ผมแบ่งให้500บาทนะเหรียญหลักเลยครับเหรียญนี้ก็จะจัดสร้างก่อนเหรียญรุ่นแรกปี56แค่ปีเดียวนะครับองค์นี้ออกปี55นะครับเหรียญละ500บาทนะครับ รายการต่อมาครับรูปหล่อเบ้าทุบหลวงปู่คีบวัดป่าสุทธาวาสปี62ครับเนื้อทองแดงนะพี่นะผมเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยแล้วกันนะครับ หลวงปู่คีบเนื้อทองแดงองค์นี้นะครับสร้างทั้งหมด 2,999 องค์ครับรันเลขกำกับชัดเจนนะผมแบ่งให้องค์ละ400บาทนะครับแล้วก็องค์ที่เป็นเนื้อ 2K แบบนี้เอาไปองค์ละ500บาทพอครับเฉลี่ยให้เลยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อ 2K นะพี่นะหลวงปู่คีบเบ้าทุบนะครับ รูปหล่อเบ้าทุบหลวงปู่คีบท่านครับณตอนนี้เหรียญดวงดีนะครับเหรียญเหนือดวงของท่านนะเล่นหากันหลายตังค์เลยนะพี่นะ วัตถุมงคลสายอีสานนะพี่นะรายการต่อมาครับเป็นปลัดขิกนะครับไม้พยุงหลวงพ่อกวยชุตินทโรปี67นะรุ่นล่าสุดเลยครับราคาจองออกวัด200นะผมเฉลี่ยแบ่งให้นะครับราคาแบ่งปันที่บ้านไกลนะพี่นะท่านใดครับที่อยากจะมีโอกาสไปกราบหลวงพ่อท่านก็สามารถไปบูชาที่วัดได้นะครับผมแบ่งให้ดอกละ200บาทนะราคานี้ผมแบ่งปันพี่ๆบ้านไกลนะครับได้บูชากันนะครับทางด้านค้าขายดีโชคลาภดีครับปลัดขิกครับทางด้านงานเจรจาดีนะพี่นะ ไม้พยุงนะปี67นะฝังกิ่งด้วยครับดอกละ200บาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่เล่ง นะครับวัดดงแขวนหลังหลวงปู่เคลือบครับ รุ่นนี้ครับออกปี 2559 ครับ เหรียญสแตมหลวงปู่เล่งแบบนี้นะครับรุ่นโภคทรัพย์นะผมแบ่งให้เหรียญละ250บาทนะพี่นะ เหรียญละ250บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญวัดเดิมบางปี67รุ่นเจริญพรนะครับสร้าง 10,000 เหรียญนะครับรันเลขกำกับชัดเจนด้านหลังทุกเหรียญนะครับผมแบ่งให้เหรียญละ150บาทนะครับบวกบางๆให้นะพี่นะออกวัด100บาทครับและรุ่นนี้นะครับ หมดจากวัดตั้งแต่วันแรกเลยพี่นะรุ่นนี้ครับเกจิร่วมปลุกเสก62คณาจารย์ครับเหรียญละ150บาทนะพี่นะ รายการต่อมาเหรียญหลวงพ่อเงินปี39ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี39ครับเหรียญฉลุนะครับหาได้ยากพี่ องค์นี้นะครับองค์ละ200บาทนะครับองค์ละ200บาทเท่านั้นครับเหรียญฉลุหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี39ครับ รายการต่อมาเหรียญชนะศึกนะครับ รุ่นบารมีคงฟูนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ฟูนะครับเกจิชื่อดังแห่งวัดวังสัพพรสนะพี่นะรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ลึกงานวันไหว้ครูปี59นะครับศิษย์หลวงพ่อคงนะเหรียญรุ่นนี้จะมีความคล้ายนะเหรียญชนะศึกของหลวงพ่อคงนะพี่นะเป็นเหรียญย้อนยุคนะเหรียญย้อนยุคของนะครับศิษย์หลวงพ่อฟูนะหลวงพ่อฟูเสกครับสวยพี่นะถ้าเป็นเหรียญปี22ของหลวงพ่อคงจะมีนะครับความคล้ายแบบนี้ครับแต่เป็นเนื้อรมดำนะเล่นหากันหลากหลายหมื่นนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญศิษย์ของหลวงพ่อคงท่านนะหลวงพ่อฟูนะผมแบ่งให้350บาทนะพี่นะ แบ่งให้350บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาครับ เหรียญนะครับ เนื้อตะกั่วครับเหรียญบรมครูฤาษีนารอดนะครับของนะครับรุ่นนี้ออกวัดสุทธาวาสนะครับ วัดสุทธาวาสนะครับ พระนครศรีอยุธยาครับเหรียญไหว้ครูนะครับเป็นเศียรพ่อแก่บรมครูฤาษีแบบนี้นะครับ สวยพี่นะ ผมแบ่งให้250 บาทแล้วกันนะครับ แบ่งให้250 บาทนะหลวงพ่อลักษณ์นะครับ ปี61แบบนี้นะพี่นะเนื้อตะกั่วลงยาครับ รายการต่อมาครับเหรียญหลวงปู่สินนะครับเหรียญหลวงปู่สินนะวัดละหารใหญ่จังหวัดระยองนะครับ เหรียญหลวงปู่สินเนื้อท้องฝาบาทแบบนี้นะครับ หลังหนุมานมหาปราบนะเหรียญนี้แบ่งให้199 บาทเท่านั้นนะครับ หลวงปู่สินนะพี่นะสายเหนียวเลยก็ว่าได้นะครับโอเคครับพี่นะวันนี้นะครับ ผมก็มีวัตถุมงคลนะ มาแบ่งปันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะพี่นะ ก็ท่านใดสนใจรายการนะครับ ที่ผมมาแบ่งปันในวันนี้นะครับ ผมก็จะขึ้นลิงก์ไลน์พร้อมเบอร์โทรในการติดต่อครับ ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ